เริ่มจากเหตุการณ์ที่ชายแดนจอร์แดนเวสต์แบงก์ก่อนเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่ามีเหตุการณ์ที่เอ่อค่อนข้างน่าตกใจเกิดขึ้นหรอคะ
ใช่ครับ เป็นกรณีที่คนขับรถบรรทุกชาวจอร์แดนนะครับ คือเขามีเอกสารอนุญาตเข้าเมืองถูกต้องเลยกำลังขับรถขนส่งความช่วยเหลืออยู่แท้ๆ แต่กลับก่อเหตุใช้รถพุ่งชน แล้วก็เหมือนจะใช้อาวุธปืนยิงทหารอิสราเอลเสียชีวิตไปสองนายที่ด่านตรวจ
โห แล้วตัวคนขับล่ะคะ
ตัวเขาเองก็ถูกยิงเสียชีวิตโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ โอ เอฟ นะครับ มีข้อมูลด้วยว่าคนขับคนนี้เป็นอดีตทหารผ่านศึกของจอร์แดน
แล้วเอ่อประเด็นเรื่องแรงจูงใจนี่พอมองเห็นไหมคะว่าคืออะไรหรือว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไง
ครับ คือตามข้อมูลที่มีรายงานออกมานะ ก็ระบุว่าแรงจูงใจเนี่ยน่าจะมาจากความรู้สึกไม่พอใจอย่างรุนแรงมากๆ ต่อสิ่งที่ผู้ก่อเหตุเขารับรู้ว่าเป็นการกระทำของอิสราเอลที่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตชาวปาเลสไตน์นะครับ มีการอ้างถึงความรู้สึกที่แบบสุดทนแล้วกับสถานการณ์ โดยเฉพาะเรื่องผลกระทบต่อเด็กๆ เยาวชนอะไรแบบนี้ครับ
อืม ก็สะท้อนความรู้สึกร่วมที่อาจจะมีในหมู่ชาวจอร์แดนเยอะเหมือนกันนะคะ ต่อเรื่องกาซา
ใช่ครับ มีความเป็นไปได้สูงครับ
แล้วเหตุการณ์นี้มันส่งผลกระทบอะไรตามมาบ้างคะ โดยเฉพาะตรงชายแดนเรื่องความช่วยเหลือต่างๆ
ผลกระทบที่ตามมาทันทีเลยนะครับ คือทางการอิสราเอลเขาประกาศระงับ การนำเข้าความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากจอร์แดนไปก่อนเลยชั่วคราว
อ๋อ ระงับไปเลยเหรอคะ
ครับ เพื่อจะทบทวนมาตรการเรื่องความปลอดภัยก่อน ซึ่งอันนี้แน่นอนว่ากระทบเรื่องการส่งความช่วยเหลือเข้ากาซาแน่ๆครับ
ค่ะ แล้วทางจอร์แดนเองล่ะคะ เขาว่ายังไงบ้าง
ทางจอร์แดนก็เอ่อเริ่มกระบวนการสอบสวนเหมือนกันครับ แล้วก็มองว่าเหตุการณ์นี้เอ่อมันเป็นภัยคุกคามนะต่อภารกิจด้านมนุษยธรรมของเขาเองทำให้บรรยากาศแถวๆด่านอาเลนบีซึ่งเป็นจุดผ่านแดนสำคัญที่อิสราเอลคุมอยู่เนี่ยก็ตึงเครียดขึ้นเยอะเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้เราขยับมาดูในฉนวนกาซากันบ้างนะคะ โดยเฉพาะที่เมืองราฟาทางใต้สุดเลย ที่ตอนนี้อิสราเอลคุมอยู่ มีรายงานว่าการสู้รบตรงนั้นนี่หนักหน่วงเป็นพิเศษเลยเหรอคะ
หนักหน่วงมากครับเรียกว่ามีรายงานที่ น่าตกใจออกมาจากวิทยุของอิสราเอลเองเลยนะครับคือมีทหารจากกองพันยานเกราะอัศวินหรือ Knights Battalion เนี่ยเสียชีวิตพร้อมกันถึงแปดนายในเหตุการณ์เดียวเลย
แปดนายเลยเหรอคะ เกิดอะไรขึ้น
เป็นการซุ่มโจมตีครับด้วยการวางระเบิดรถหุ้มเกราะที่ทหารกลุ่มนี้นั่งมาครับ
โห การสูญเสียทหารพร้อมกันแปดนายในครั้งเดียวนี่ มันส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ โดยเฉพาะในเชิงจิตวิทยาหรือว่าขวัญกำลังใจ
สูงมากครับส่งผลกระทบสูงมากจริงๆข้อมูลจากแหล่งข่าวเนี่ยเขาบรรยายถึงสภาพความเสียหายที่รุนแรงมากทั้งตัวรถหุ้มเกราะแล้วก็ร่างของทหารมีการใช้คำที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญนะครับเช่นแบบถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความตื่นตระหนกแล้วก็ส่งผลต่อขวัญกำลังใจทหารในพื้นที่อย่างมากเลยครับ
ค่ะ
ที่สำคัญคือเหตุการณ์นี้มันเกิดในพื้นที่ที่อิสราเอลเคยเชื่อว่าแบบควบคุมได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จแล้วนะการที่ถูกโจมตีรุนแรงในจุดที่คิดว่าปลอดภัยเนี่ยมันกลายเป็นรูปแบบที่เอ่อเหมือนจะเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับช่วงหลังๆนี้แล้วมันก็กำลังท้าทายสมมติฐานเรื่องการควบคุมพื้นที่ของอิสราเอลอย่างจริงจังเลย
อืม แล้วความสูญเสียหนักๆที่ราฟานี่มันไม่ได้มีแค่จุดเดียวใช่ไหมคะ เหมือนข้อมูลจะบอกว่ามีที่อื่นทางตอนใต้ด้วย
ถูกต้องครับ นอกจากเหตุการณ์ที่ราฟาเนี่ย ในพื้นที่อื่นๆ ทางตอนใต้ของกาซากองทัพอิสราเอลก็ออกมายอมรับเองนะครับว่าเสียทหารเพิ่มอีก สี่ นายในวันเดียวกัน
อีกสี่นาย
ครับ เป็นระดับพันตรีหนึ่งนาย แล้วก็ร้อยโทอีก สาม นาย อันนี้เกิดการสู้รบแบบเอ่อระยะประชิดเลยครับ
ระยะประชิดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ สื่ออิสราเอลเองใช้คำบรรยายว่าเป็นการปะทะที่ดุเดือดอย่างยิ่ง ถึงขั้นเผาขนเลยทีเดียว
โห แล้วรายละเอียดของการปะทะครั้งนี้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ข้อมูลเท่าที่มีนะครับ ระบุว่าเป็นการปะทะที่รุนแรงมาก ถึงขนาดที่ว่าเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพลเนี่ยต้องรีบเอาผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสนามที่ตั้งอยู่ในกาซาเองเลย
อ๋อ คือเอาออกมาอิสราเอลไม่ทัน
ครับ เหมือนกับว่าเคลื่อนย้ายออกมาโรงพยาบาลหลักในอิสราเอลไม่ทัน เพราะว่าอาการสาหัสมาก ซึ่งทางกองทัพอิสราเอลเองก็มีการเอ่อควบคุมข้อมูลนิดหน่อยนะครับ โดยใช้คำว่าเหตุการณ์ที่ยากลำบากอย่างยิ่ง หรือ very difficult incident ในการแถลง ซึ่งปกติเวลาใช้คำนี้ มักจะเป็นสัญญาณว่ามีความสูญเสียรุนแรง หรือสถานการณ์มันซับซ้อนนะครับ
การใช้คำว่ายากลำบาก หรือการพยายามควบคุมข้อมูลเนี่ย มันพอจะปิดข่าวได้จริงๆหรอคะ ดูเหมือนก็มีข้อมูลหลุดออกมาอยู่ดี
ยอมรับว่าปฏิบัติการซุ่มโจมตีของฝ่ายต่อต้านครั้งนี้เนี่ยถือเป็นหายนะหรือ disaster เลยนะครับ
หายนะเลย
ครับ มีการยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตทันที่ สี่ นาย บาดเจ็บอีก แปด นาย ซึ่งบางส่วนก็สาหัส ที่น่าสนใจมาก ๆ คือจุดที่เกิดเหตุระเบิดเนี่ยเป็นอาคารที่กองทัพอิสราเอลเขาตรวจสอบแล้ว ประเมินแล้วว่าปลอดภัย สามารถใช้เป็นที่พักชั่วคราวของทหารได้
อ้าว กลายเป็นว่าโดนโจมตีในจุดที่คิดว่าปลอดภัยแล้ว อีกแล้วแบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์การควบคุมพื้นที่ของอิสราเอลคะเนี่ย
มันก็ตอกย้ำถึงความท้าทายนะครับในการที่จะเปลี่ยนจากเอ่อเคลียร์พื้นที่ไปสู่การควบคุมพื้นที่จริง ๆ แบบยั่งยืนนะครับ การซุ่มโจมตีแบบไม่คาดคิด หรือที่เขาเรียกว่าสร้างเซอร์ไพรส์ได้เรื่อยๆเนี่ยมันสะท้อนว่าฝ่ายต่อต้านเขายังคงมีความสามารถในการปฏิบัติการอยู่นะครับแม้แต่ในพื้นที่ที่อิสราเอลบอกว่ายึดได้แล้วก็ตาม
อืม
ภายในกองทัพอิสราเอลเองนะครับ เกี่ยวกับประสิทธิภาพของยุทธศาสตร์ ปัจจุบัน แล้วก็ต้นทุนความสูญเสียที่ต้องจ่ายไปกับการพยายามยึดครองพื้นที่แบบนี้นะครับ
ค่ะ แล้วทางตอนเหนือของกาซาล่ะคะ สถานการณ์สู้รบเป็นยังไงบ้าง ยังมีอยู่ไหม
ทางเหนือก็ยังคงมีการเคลื่อนไหวของฝ่ายต่อต้านอย่างต่อเนื่องครับ ในวันเดียวกันนี้มีรายงานปฏิบัติการอย่างน้อยๆก็ สอง ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งเป็นการปะทะกันโดยตรง อีกครั้งเป็นการใช้เอ่อพลซุ่มยิงหรือสไนเปอร์โจมตีฐานอิสราเอลเป็นรายคนไป
มีสไนเปอร์ด้วย
ครับซึ่งแหล่งข่าวจากสื่อฮิบรูเองก็ยืนยันว่ามีการบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นจริงจากการซุ่มยิงพวกนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มติดอาวุธอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากองพลมุจาฮิดิน ออกมาอ้างความรับผิดชอบนะครับว่า โจมตีรถถังเมอร์คาวาของอิสราเอลด้วยขีปนาวุธในย่านอัลไซตูนทางตะวันออกของกาซาซิตี้
ค่ะ ก็แสดงว่าการสู้รบมันยังกระจายไปทั่วไม่ได้จำกัดแค่ทางใต้สินะคะ
ถูกต้องครับยังคงดำเนินไปทั่วทั้งฉนวนกาซาเลยครับ
ผลกระทบจากความรุนแรงในสนามรบแบบนี้นะคะ มันก็คงไม่ได้อยู่แค่แนวหน้าอย่างเดียว แต่ดูเหมือนมันจะสะท้อนกลับมาสร้างความตึงเครียดข้างในอิสราเอลเองด้วยในหลาย ๆ เรื่องเลย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องตัวประกัน เห็นว่ามีความกังวลมากขึ้นหรอคะ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับความกังวลเรื่องที่ว่าทหารอาจจะถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มเนี่ยมีสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับโดยเฉพาะหลังจากที่กลุ่มอัลกอซามซึ่งเป็นหน่วยรบหลักของฮามาสเนี่ยเขาออกมาประกาศชัดเจนเลยว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เขาก็พร้อมจะจับทหารอิสราเอลเพิ่มอีก
โอ้คำประกาศนี้ยิ่งกดดันรัฐบาลกับกองทัพอิสราเอลหนักเลยสิคะ
กดดันมากครับ
แล้วมันเหมือนจะไปเกี่ยวกับนโยบายที่เรียกว่าฮันนิบาลด้วยใช่ไหมคะ นโยบายนี้มันคืออะไร แล้วทำไมมันกลับมาเป็นประเด็นตอนนี้คะ
อ๋อครับ นโยบายฮันนิบาลหรือ Hannibal Directive เนี่ย มันเป็นคำสั่งทางทหารที่ เอ่อเคยมีอยู่จริงนะครับซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยมันเหมือนกับอนุญาตให้กองทัพใช้กำลังอย่างเต็มที่เลยแม้ว่าจะเสี่ยงต่อชีวิตทหารที่ถูกจับเองก็ตามเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูจับตัวไปได้สำเร็จซึ่งบางทีอาจจะหมายถึงการยิงใส่พื้นที่ที่เชื่อว่าทหารที่ถูกจับอยู่แม้จะเสี่ยงทำให้ทหารคนนั้นเสียชีวิตก็ตามนะครับ
แล้วมันถูกยกเลิกไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกยกเลิกไปอย่างเป็นทางการแล้วแต่ว่ามันมีรายงานหรืออาจจะเป็นความกังวลว่าอาจจะมีการนำแนวคิดคล้ายๆกันนี้กลับมาใช้หรือมีการตีความคำสั่งในสนามรบปัจจุบันในลักษณะนั้นนะครับ
การกลับมาของแนวคิดแบบนี้ มันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะในตอนนี้
โอ้โหมันสร้างความไม่พอใจแล้วก็ความโกรธเคืองอย่างมากเลยครับโดยเฉพาะในกลุ่มครอบครัวของตัวประกันที่ยังโดนจับอยู่รวมไปถึงครอบครัวของทหารเกณฑ์ใหม่ๆด้วยนะครับพวกเขามองว่ามันเหมือนเป็นการลดทอนคุณค่าชีวิตทหารแล้วมันก็ขัดแย้งกับความพยายามที่จะเจรจาช่วยตัวประกันด้วย
ค่ะ ก็เลยทำให้การประท้วงเรื่องตัวประกันยังคงมีอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับยังคงเป็นประเด็นหลักที่มีการประท้วงต่อเนื่องในอิสราเอลเลยครับ
นอกจากเรื่องตัวประกันกับนโยบายที่อ่อนไหวนี้แล้วนะคะ ยังมีประเด็นเรื่องกำลังพลที่ก็น่าสนใจเหมือนกัน ทั้งการประเมินจำนวนนักรบฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ปัญหาในกองทัพอิสราเอลเองด้วย
ใช่ครับมีรายงานจากหนังสือพิมพ์ใหญ่ของอิสราเอลนะครับเยดิออตอาโรนอตเขาอ้างข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองที่ประเมินว่าตอนนี้น่าจะมีนักรบติดอาวุธที่ยังปฏิบัติการอยู่ในฉนวนกาซาประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย คน
เจ็ดพันห้าร้อย คน
ครับซึ่งตัวเลขนี้มันก็ดูจะสอดคล้องกับที่ฝ่ายต่อต้านเองเขาประกาศระดมพลนักรบหน่วยซุ่มโจมตีเป็นพันๆคนที่พร้อมจะสู้ต่อเรื่อยๆนะครับ
แล้วในฝั่งของกองทัพอิสราเอลเองล่ะคะ มีประเด็นเรื่องการปฏิเสธคำสั่งด้วยเหรอคะ
อันนี้น่าสนใจครับมีรายงานจากหน่วยงานกระจายเสียงของอิสราเอลเลยระบุว่ามีทหารห้านายจากกองพลโกลานี
โกลานีหน่วยดังเลยนี่คะ
ใช่ครับถือเป็นหน่วยรบแนวหน้ามีชื่อเสียงมากปรากฏว่าห้านายนี้ปฏิเสธที่จะเข้าประจำการในฉนวนกาซาตามคำสั่ง
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลก็คือสามนายถูกปลดออกจากประจำการทันทีเลยครับ ส่วนอีกสองนายถูกตัดสินลงโทษจำคุกในเรือนจำทหาร โทษฐานขัดขืนคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างร้ายแรง
ถึงแม้จะเป็นแค่ ห้า นาย แต่การที่ทหารจากหน่วยสำคัญอย่างโกลานีปฏิเสธคำสั่งแบบนี้มันสะท้อนอะไรที่มันลึกกว่านั้นไหมคะ
ก็เป็นสัญญาณที่เอ่อน่ากังวลนะครับ ถึงแม้จำนวนอาจจะยังไม่เยอะมาก แต่มันก็อาจจะบ่งชี้ถึงปัญหาเรื่องขวัญกำลังใจ ความเหนื่อยล้า หรืออาจจะถึงขั้นมีความกังขาต่อเป้าหมาย หรือแนวทางการปฏิบัติภารกิจในกาซาที่อาจจะกำลังก่อตัวขึ้นในหมู่ทหารบางส่วนนะครับ